วินาทีเปิดคลิปกล้องวงจรปิด ที่แท้นายหน่องยิงแค่หนึ่งนัดแต่สารวัตรไม่ตาย กำนันนกกลัวความลับหลุดจึงยิงเข้าไปอีก สามสี่ นัด บอกตรงๆว่าเห็นคลิปแล้วหดหู่ใจจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เข้าใจมาไมตำรวจกลุ่มนี้ถึงช่วยคนร้ายทำลายหลักฐานเพื่อปิดบังความจริง ทั้งๆที่ผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บเขาคือเพื่อนตำรวจ แต่ตำรวจไม่ช่วยตำรวจกลับช่วยคนร้ายเอง ปืนตำรวจเอาไว้ป้องกันนายผู้มีอิทธิพล ยานพาหนะตำรวจเอาไว้นำขบวน เปิดทางผู้มีอิทธิพลหลบหนี ถึงพี่น้องจะถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา ไม่มีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คนไหนที่จะยิงคนร้ายเลย หรือจับกุมคนร้ายแค่นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เงินมันซื้อได้แม้แต่ชีวิตพี่น้องตำรวจด้วยกัน นับประสาอะไรกับประชาชนคนธรรมดาอย่างเรา อย่าลืมคำพูดท่านโจ๊กท่านเคยบอกว่าจะตัดนิ้วร้ายทิ้ง ท่านต้องตัดให้จริงเอาให้จริง ประชาชนสนับสนุนท่านอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านช่วยกันเอง ประชาชนจะหมดศรัทธาในตัวท่าน แต่ก็เป็นกำลังใจในการทำงานของท่านเชื่อว่าท่านจะพูดจริงทำจริง คำว่าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน เป็นคำมั่นของตำรวจที่เป็นโจร เคยได้ยินมาประมาณ แปด ปีแล้ว แต่มันใช้ไม่ได้แล้วสำหรับบางคน เพราะความโลภแท้ๆคนเราถึงทำได้ทุกเรื่องเพื่อเงินอย่างเดียว ขอบคุณชีวิตทุกชีวิตที่ได้สูญเสียไปกับเหตุการณ์นี้ อย่างมากมันทำให้ประชาชนได้รับรู้ในเรื่องเลวๆที่คนชั่วได้ทำไว้ ขอให้วิญญาณของนายตำรวจทุกดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด น่าอับอายเป็นถึงตำรวจแต่ไม่กล้าจับโจร ที่ฝึกมาไม่ได้ช่วยอะไรหรือกลัวตายอย่าเป็นตำรวจเลย ถ้าเจ้านายให้ไปรักษาความปลอดภัยที่ธนาคาร ถ้าโจรเข้ามาปล้นท่านตำรวจจะทำยังไง ท่านรองโจ๊กใส่ให้สุดไปเลยท่านต้องทำความจริงให้ปรากฏ กล้องตัวที่เหลือเป็นหลักฐานสำคัญขอให้กู้ได้และอย่ามาตายตอนจบ ขอบคุณที่มีกล้องวงจรปิดที่มีมาช่วยแบบไม่บังเอิญ กฎจักรวาลรู้ชะตาท่านสารวัตรต้องไม่ตายฟรี ขอให้ตำรวจดีอย่าแค่ทำให้ดีแต่ต้องเด็ดขาดกล้าหาญ ต้องประหารต้องกำจัดขบวนอารักขา เรายังคิดว่าหากสารวัตรรอดชีวิตพวกมันจะต้องตามล่าไปปิดปากด้วย ประชาชนศรัทธาในตัวท่านบิ๊กโจ๊กที่ไม่ปกป้องคนผิด ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็ตามถึงเวลาเรียกศรัทธาให้กับองค์กร น่าอนาจใจกับตำรวจไทย เรามาถึงยุคนี้ได้ไง ยุคที่ตำรวจช่วยโจรแล้วแบบนี้ประชาชนจะพึ่งพาใครได้ ทำชั่วไม่ช้าไม่นานก็ต้องจุดจบแบบนี้ คำเดียวเวรกรรมมีจริงๆไม่คุ้มค่ากับหน้าที่การงานและศักดิ์ศรี ถ้าอยากให้บ้านเราดีขึ้นเราต้องเลือกคนที่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยไม่ซื้อเสียง เพราะคนที่ไม่ซื้อเสียงไม่ต้องตอบแทนบุญคุณใคร ทำงานได้เต็มที่และมาจากความสามารถล้วนๆ เคสนี้เป็นส่วนหนึ่งของอีกหลายเคสที่เป็นผลพวงมาจากการเมือง ที่ไม่มั่นคงและคนที่ได้มาบริหารก็ไร้ความสามารถแถมคอร์รัปชันอีก กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตอบสนอง ผู้ใดที่ทำดีก็ได้ดีไปไม่ช้าก็เร็ว ขอเป็นกำลังใจให้กับตำรวจน้ำดีทุกๆท่าน ชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตถ้าครอบครัวคนตายลำบาก ครอบครัวของฆาตกรและตัวต้นเหตุก็ต้องลำบากมันถึงจะยุติธรรม เคสนี้เป็นเคสล้างบางคอร์รัปชัน ถ้าเคสนี้จบคดีแบบสะอาดโปร่งใสในสายตาประชาชนและคนทั่วโลก จะทำให้ตำรวจดีของประเทศไทย อยู่ในประวัติศาสตร์ของตำรวจดี และทำงานมีประสิทธิภาพของประเทศไทย คนไทยจะจดจำและเล่าสู่ลูกหลานคนรุ่นหลังที่เกิดไม่ทันฟัง บทเรียนวินาทีชีวิตต้องพึ่งตนเองตำรวจหลายท่านคงได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ ควรมีปืนป้องกันตัวหรือมีระบบป้องกันจากลูกน้องที่ไว้ใจได้ ต้องตัดการเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุอะไรบ้างป้องกันดีกว่าแก้ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจตัว พวกกำนันน่าจะวางแผนมาเพื่อเก็บสารวัตร โดยใช้งานเลี้ยงก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ มันทำเป็นขั้นเป็นตอนแต่กำนันพลาดตรงที่เก็บกล้องและเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งน้ำ แทนที่จะเผาทำลายทีนี้เรื่องยาวเลย ตำรวจที่ไม่มีสำนึกแถมยังให้การเท็จ คนกลุ่มนี้ท่านรองโจ๊กได้ให้โอกาสแล้ว เลือกที่ไม่พูดเอง พอเจอหลักฐานชัดเจน มันก็ควรเป็นไปตามที่ท่านรองโจ๊กบอกคือ ไม่มีการย้ายอะไรใดๆทั้งสิ้นสมควรออกไปจากการเป็นเจ้าหน้าที่ จริงๆแล้วทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ควรที่จะพูดความจริง เพราะถึงอย่างไรก็ตามความลับไม่มีในโลก เพราะมีกล้องวงจรเป็นตัวที่จะเปิดเผยความจริงออกมา ท่านโจ๊กก็บอกมาบ้างแล้วว่าไม่มีใครอยู่ข้างตำรวจ ทุกคนในงานไม่มีใครพูดความจริง ข่าวที่ออกมาในตอนแรกไม่ใช่ความจริง ตอนแรกทุกคนบอกว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างกำนันนกกับสารวัตร แต่ความจริงในกล้องวงจรปิดทั้งภาพและเสียง ตำรวจคงรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวการใหญ่น่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้อีก ท่านรองโจ๊กบอกขอเวลาตำรวจทำงานสักนิด ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายการโกหกอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้มันเป็นไปไม่ได้ ก็มีอยู่คนหนึ่งที่รู้ดีก็คือตัวเราเองรู้แน่นอน